โอ้ย เรียนท่านประธานรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิตติชัย ไตรรัตนศิริชัย อธิบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณาจารย์ทุกทุกท่านทุกคณะทุกสาขาแขกที่มาในงานร่วมกันในวันนี้ ดิฉันหมอลำฉวีวรรณ พันธุ มีความยินดีที่มหาวิทยาลัยได้ให้เกียรติเชิญมาลำนำศิลปะพื้นบ้านมาร่วมเจ้าของงาน ฤดูกาลของปีนี้งานรับน้องใหม่ประจำปี มีความหมายสำคัญแก่ผู้มาเรียนรู้ศิษย์มีครูอยู่ตรงนี้นักศึกษาทั้งเก่าใหม่ มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีคนย่องว่ากล่าวถึง หนึ่งในประเทศที่ได้เป็นแหล่งการศึกษา จนมาถึงปัจจุบันอายุไขสถานที่ ห้าสิบเอ็ดปีมีทั้งหนาวทั้งฮ้อนหน้าซ้อนฟังเพิ่นเล่าคนรุ่นเก่าเล่าให้ฮู้ ฟังดูเรื่องเรื่องราวข้าวเมื่อเริ่มก่อสร้างถางป่าลงเป็นเสา ถางป่าฝังเสาเข็ม เริ่มปีสองพันห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยแปด ห้าร้อยเก้า จนมาถึงสองพันห้าร้อยสิบจังค่อยมีอาคารใด ในสมัยนั้นท่านผู้นำของประเทศ คือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มีส่วนรวม สมัยนั้น สื่อจังมีส่วนเนื้อที่ห้าพันห้าร้อยไร่ในอาคารอธิการบดีมีนำกันสิบคนจนฮอดปัจจุบันนี้ คนหัวที่จนว่าคนสุดท้ายขอบรรยายเพียงสองท่าน คนแรกคือนายพจน์สารสิน ปัจจุบันคือรอสอศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิตติชัย ไตรรัตนศิริชัย อธิการบดีของที่นี้ มีนามไว้ชัดเจน ยี่สิบเอ็ดคณะที่แต่งตั้งจังแยกออกเป็นสาขา นี่ล่ะคือมหาวิทยาลัยที่ได้มาเรียนรู้ ลองฟังดูบทนี้นักศึกษาทั้ เก่าใหม่ คุณยายขอใช้คำว่าลูกของเจ้าพ่อหม้อดินแดงแห่งนี้ เอาไว้แท้ คำต้นต้นขอลำกล่าวกับหลานเหลนเฮาเกิดเป็นคนมายากหนาจังมาใดในคำสอนของท่านพระศาสดาจอมโลกยกมาอย่างย่อจอดีกับหายให้รู้กันความดีนั่นยิ่งใหญ่มหาศาลลูกหลานชายหรือหญิงสิ่งที่เฮาควรรู้ผู้มีพระคุณล้นผู้ที่มีพระคุณล้นเฮาเกิดมาเป็นคนสูงลงคือพ่อแม่สิทำหยังก็แล้วแต่คุณพ่อแม่เท่านั้นมาเก่าของเฮาเข้ามาอยู่ที่นี่จากหลายที่มาร่วมกันอย่าแบ่งปันฉันกับเธอให้ฮักแพงกันเด้อล่ะมาศึกษาเอาความรู้ผู้นำกันบ่มีต่าง ถ้าเฮาย่างบ่ถูกมันสิฮอดหลังคำสุดท้ายขอฝากเป็นอวยพรให้ท่านประธานพร้อมคณาจารย์และลูกหลานนักศึกษาพร้อมผู้มาในวันนี้จงคิดดีจงทำดีสามัคคีกันไว้มีน้ำใจเพื่อเพ รู้จักคำว่าให้อภัยนำกัน ถ้อยคำว่านั่นนำไปสู่ความสุขทุกอารมณ์ของเฮาล้วนแต่ดีทั้งนั้นคันเฮาทำกันได้บ่มีไปทางตกต่ำนี่ล่ะเพิ่นจะว่าสินำเฮาพร้อมทุกทาง ให้ไปพอ แต่สิ่งดีให้ไปพอ แต่สิ่งดีบุญเฮามี เอ้ยเด้อ เอ้ย